สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้จะเป็นวัน White Day นะคะ เป็นธรรมเนียมของญี่ปุ่นนะ เหมือนกับเรื่องกระดุมเม็ดที่สองที่ให้วันที่จบการศึกษานี่ก็เป็นธรรมเนียมของญี่ปุ่นนะคะ คือวัน White Day เนี่ยตรงกับวันที่ สิบสี่ มีนา เออ ในวันนั้นเนี่ย เหล่าผู้ชายนะคะ ชายหนุ่มก็จะให้ของตอบแทนสาวๆที่ให้ของเขาในวันวาเลนไทน์ ซึ่งเท่าที่พลอยไปอ่านมาเนี่ย ของจะต้องมีมูลค่ามากกว่าของที่ผู้หญิงให้สามเท่าซะด้วย สุดยอดไปเลยนะคะ <laughs> ฟังแล้วแบบ เออ ท้อแท้แทนผู้ชายเหมือนกันเนาะ อืม มันต้องแบบขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ถ้า ถ้าไม่มีล่ะ ได้ไหม ให้ช็อกโกแลตแบบ ไม่ต้องแพงกว่าได้ไหม อ่ะ ให้อันนั้นมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลไปนะคะ เรามาทำกระดุมกัน ขึ้นรูปมาจากทรงกระบอกนะคะ แล้วก็เอาชิ้นเล็กมาตัดชิ้นใหญ่ให้มันเป็นร่องลงไปแบบนี้ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้การตัดมาก่อนนะคะ การตัดใน Nomad ก็คือ เราสร้างวัตถุมาสองชิ้น ชิ้นที่เราจะเอากับชิ้นที่เราจะเอามาตัดนึกออกปะ สมมุติว่าชิ้นที่เราจะเอาเนี่ยเป็นกลมๆ แล้วเราจะสร้างรูปหัวใจมาตัด อ่ะ เราก็สร้างมาสองชิ้นนะคะ กลมๆกับหัวใจ แล้วอันไหนที่เราจะเอาไว้เราเปิดตา อันไหนที่เราจะใช้เป็นการตัดก็ปิดตา แล้วก็เมิร์จสองชิ้นเข้าด้วยกัน มันก็จะตัดเรียบร้อยนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็เหมือนกันนะ ตรงกลางกระดุมเนี่ยมันจะมีรูรูสี่รู กระดุมที่เขาจะให้กันในวันจบการศึกษาที่ผู้ชายให้ผู้หญิงแสดงว่าว่าแบบเออชอบอะนะ มันเป็นกระดุมโรงเรียนนะคะ ตรงกลางมันจะเป็นตราโรงเรียน แต่อันนี้พลอยก็ทำเป็นกระดุมธรรมดาละกันเพื่อให้มือใหม่ทำได้ เนี่ยเห็นไหมพลอยจะปิดตาอันที่พลอยจะใช้เจาะ แล้วเปิดตาอันที่พลอยจะเอาเป็นหลักไว้ แล้วกดให้มันเมิร์จกัน เสร็จเรียบร้อยมันก็จะตัดรูปทรงมาเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆกระดุมเนี่ยก็เสร็จแล้ว แต่ว่าพออยากจะให้มันมีเส้นเชือกด้วยนิดหน่อย มันจะได้ดูแบบ ส่วนประกอบจะได้ดูแบบเออเออครบครบนี่คิดเองนะคะ คนอื่นอยากทำแค่นี้ก็ได้ แล้วเอาไปประกอบกับตุ๊กตาอะไรใดๆก็ตาม พอจะทำเส้นด้ายด้วยที่อยู่ข้างในนะคะ หรือว่าเส้นเชือกก็แหละ พลอยก็จะใช้ทูบทำ ก็ลากเส้นทูบขึ้นมานะคะ แล้วก็ดัดให้มันแบบเสียบเข้าไปในช่องเนี่ย อืม แต่ว่าด้วยความที่เราจะถ่ายภาพข้างหน้าใช่ปะ ไอ้ข้างหลังมันจะยังไงพลอยก็ไม่ได้สนใจนะ เอาเป็นว่าพลอยก็ทำเส้นหนึ่งออกมานะคะ แล้วก็ปรับโดยใช้ฟังก์ชัน edit อาจจะปรับให้ตรง กลางเนี่ยมันป่อง สองข้างที่มันอยู่ในรูเนี่ยให้มันเล็กลงหน่อยนะคะ แล้วก็สมูท เสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้องทำเชือกอีกฝั่งหนึ่งนะคะพลอยก็จะโคลนมันออกมา จริงๆแล้ววัน White Day สิบสี่ มีนาเนี่ย ไทยไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่เนาะ มันอาจจะรู้สึกว่าแบบเออให้ของขวัญอะไรกันแบบเยอะแยะยุบยับหลายวันไปหมดเลยจำยาก ก็ สิบสี่ กุมภาก็ทั้งผู้หญิงให้ผู้ชายแล้วก็ผู้ชายให้ผู้หญิงก็ได้วันนี้ไปเลยนะคะ เบ็ดเสร็จไม่ต้องจำเยอะ อ่า ใส่สีนะคะ ตอนนี้ก็แล้วแต่ พลอยก็ลองใส่เป็นสีชมพูดู แล้วหลังจากนั้นพอรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะให้มันดูเป็นริ้วๆ เราก็ไปใช้บรัชขีดๆที่เราชื่นชอบนะคะ มาลองขีดดู อ่า แล้วก็ smooth ค่ะ มันก็จะดูแบบมี texture นิดหน่อย พอแบบ มีอะไรนะคะ เพราะว่ากระดุมเรามันเรียบ หรือใครอยากจะลองทำกระดุมอื่นๆ ที่เป็นแบบกระดุมแก้วๆ กระดุมที่มีดอกไม้อยู่ข้างใน เออ อันนั้นก็น่าจะน่ารักดีนะ เดี๋ยวคลิปหน้าพลอยมาลองทำดีกว่านะคะ เป็น เหมือนกับ เอ่อกระดุมอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ มันอาจจะมาในรูปแบบของเครื่องประดับหรือว่าแหวนที่มันแบบเหมือนมีดอกไม้อยู่ข้างใน แล้วก็มีเอ่อเรซินเรซินใสๆอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะน่ารักดี เดี๋ยวทำกิฟต์แล้วกันเนาะคราวหน้า ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กระดุม ด้วยความที่พูดถึงว่าเป็นวันที่แบบผู้ชายให้ได้ผู้หญิงใช่ปะ กระดุมมันก็เลยน่าจะแบบผู้ชายนิดนึงนะคะ ตอนแรกเป็นสีชมพูเชียว พอก็เลยไปเปลี่ยนมาเป็นสีฟ้าขาวน้ำเงินไปนะคะ เห็นไหม ข้างหลังอ่ะ อันไหนที่มันไม่เห็นน่ะ พลอยก็ไม่ได้เอาไปทำอะไร พลอยก็ไม่ได้สนใจนะคะ ก็ปล่อยมัน อ้างว้างท่อๆอยู่งั้นแหละนะ ไม่ได้ไปเก็บมัน โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ กระดุมสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ